อันเป็นความสุขอย่างยิ่ง เพราะเมื่อได้ปัญญาละกิเลสได้ ก็จะทำให้ได้ความสงบระงับ ซึ่งเรียกว่าอุปสมะ ได้ความสงัดกายสงัดจิตสงัดกิเลสทั้งหมด อันเรียกว่าปวิเวก ได้เนกขัมมะคือการออกทั้งหมด ออกกิเลสออกจากกิเลสและกองทุกข์ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น สัมโพธิสุข ความสุขที่เกิดจากความรู้พร้อมนี้ จึงเป็นข้อสำคัญ เหล่านี้ เป็นความสุขอันแท้จริง ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้เอง และทุกๆคน ที่จะได้ความสุขอันแท้จริงนั้น ก็จะต้อง มีส่วนได้ความสุขเหล่านี้ แม้น้อยก็ตาม คือว่า จะต้องได้ความสุขที่เกิดจากการปฏิบัติให้ออกได้ ไม่ให้ติดขัด อยู่ในเครื่องผูกพันทั้งหลาย ปฏิบัติ ให้สงัดกายสงัดจิตสงัดกิเลสได้ ปฏิบัติให้สงบระงับ โดยตรงก็คือสงบระงับ โลภโกรธหลง หรือว่าราคะโทสะโมหะได้ ปฏิบัติให้ได้ปัญญา ที่เป็นตัวรู้อย่างลงถึงในสัจจะที่เป็นความจริง อันกำจัดกิเลสและกองทุกข์ได้ น้อยหรือมาก และเมื่อ ได้น้อย ก็ได้ความสุขอันแท้จริงน้อย ได้มาก ก็ได้ความสุขอันแท้จริงมาก และบรรดาสุขเหล่านี้ อีกคำหนึ่งก็คือ วิมุตติสุข ความสุขที่เกิดจากความหลุดพ้น เพราะว่า เมื่อออกได้ ก็เป็นอันว่าพ้นได้ เมื่อสงัดได้ ก็เป็นอันว่าพ้นได้เช่นเดียวกัน เมื่อสงบระงับได้ ก็เป็นอันว่าพ้นได้ เช่นเดียวกัน เมื่อ มีปัญญาที่รู้เข้าถึงสัจจะที่เป็นตัวความจริง ก็เป็นทำให้ก็ทำให้พ้นได้เช่นเดียวกัน คือทำให้พ้นได้ จาก เครื่องติดขัดทั้งหลาย จากเครื่องผูกพันทั้งหลาย จากพันธนาการทั้งหลาย ให้พ้นได้ จาก ความคลุกคลีทั้งหลาย ให้พ้นได้ จากโลภโกรธหลง หรือราคะโทสะโมหะ ให้พ้นได้ จากกิเลสและกองทุกข์ น้อยหรือมาก ความพ้นเหล่านี้ก็คือ วิมุตติ และเมื่อพ้นได้เท่าใด ก็เป็นสุขเท่านั้น ดังนี้ก็เป็นวิมุตติสุข พระพุทธเจ้า ได้มีพระพุทธภาษิตตรัสแสดงไว้เองว่า ทรงอยู่ด้วยวิชาวิมุตติ วิชาก็คือรู้ วิมุตติก็คือพ้น รวมกันเข้าก็ คือรู้พ้น ทรงอยู่ด้วยความรู้พ้น ทรงรู้ทุกๆอย่าง ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางมนะคือใจ ซึ่งรูปทั้งหลายซึ่งเสียงทั้งหลาย ซึ่งกลิ่นทั้งหลายซึ่งรสทั้งหลายซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายซึ่งเรื่องราวทั้งหลาย และทรงรู้ได้มากยิ่งกว่าสามัญชนทั่วไป เพราะทรงรู้อดีตรู้อนาคต รู้ปัจจุบัน ยืดยาวกว้างขวาง แต่ว่า รู้เท่าใดก็พ้นเท่านั้น ไม่เก็บเอามา เป็นพันธนาการ ผูกพัน ไม่คลุกคลี และไม่วุ่นวาย และไม่หลง เพราะฉะนั้น จึงทรงมีความรู้พ้น อยู่ตลอดเวลาทั้งปวง เมื่อเรียกเป็นศัพท์แสงก็เรียกว่า วิชาวิมุตติ วิชาคือรู้วิมุตติคือพ้น พูดอย่างธรรมดาก็คือว่ารู้พ้น ไม่ใช่รู้ติด ไม่ใช่รู้ผูกพันเป็นต้น แต่เป็นรู้พ้น รู้มากที่สุด รู้อดีตไกลที่สุดรู้อนาคตไกลที่สุดรู้ปัจจุบันทั่วหมด แต่ว่าพ้นหมด ไม่มีติดข้องไม่มีกังวล ไม่มีที่จะพันธนาการ ในเรื่องใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น จึงได้ทรงพบกับความสุขที่สมบูรณ์ ไม่มีบกพร่อง เป็นวิมุตติสุข อาการของความสุข ดังกล่าวมานี่ กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือสุญญตาความว่าง นั่นเอง คือว่าว่างจากกิเลส ว่างจากกองทุกข์ เพราะว่า ออกได้ เพราะว่า สงัดได้ไม่คลุกคลี เพราะว่าสงบระงับได้ เพราะว่ารู้พ้น คือไม่รู้หลงไม่รู้ยึด ทุกๆอย่าง จึงเป็นความว่าง ว่างกิเลส ว่างทุกข์ทั้งหมด ยกเอากายขึ้นมาว่าก็คือว่ากายว่าง ยกเอาวาจาขึ้นมาว่าก็คือวาจาว่าง ยกเอาใจจิตขึ้นมาว่าก็ว่าใจว่างจิตว่าง กายวาจาจิตใจว่าง ว่างกิเลสในกองทุกข์ทั้งหมด ว่างด้วยความรู้พ้น ไม่ใช่ว่างด้วยความไม่รู้ หรือความรู้หลง แต่ว่าว่างด้วยความรู้พ้น ดังนี้ คือว่าใจว่างหรือจิตว่างหรือว่าความว่าง อันเป็นตัวสุญญตา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า จึงได้ทรงแสดงทางให้บรรลุถึง ความว่าง ดังกล่าวนี้ ตั้งต้นแต่การปฏิบัติ ตน ไม่ให้คลุกคลี อยู่ด้วย บุคคล หรือว่าอยู่ด้วย รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเรื่องราว ที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจหรือว่าที่ไม่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลาย อัน ความคลุกคลี อยู่ด้วยเรื่องราวหรือด้วยบุคคล ดังกล่าวมานี้ ไม่ใช่หมายความว่า อยู่กับใครๆไม่ได้ อยู่ในบ้านในเมืองไม่ได้ แต่หมายความว่า ความรู้จักที่จะปฏิบัติ ทำจิตใจ ให้รู้จักออก ให้รู้จักสงัด ให้รู้จักระงับ ให้รู้จักรู้ ปล่อยรู้วาง รู้พ้น นั่นเอง เมื่อเป็นดังนี้แล้ว แม้จะอยู่ในบ้านอยู่ในเมือง อยู่ในป่าอยู่ในที่ไหน ก็ตาม ตลอดจนถึง มาประชุมกันฟังธรรมปฏิบัติธรรมในที่นี้ ก็มาอยู่ด้วยกัน จำนวนมาก ดังนี้ไม่เรียกว่าคลุกคลี เพราะว่า ไม่ใช่เป็นการ มา ก่อกิเลส และก่อกองทุกข์ อย่างใดๆทั้งสิ้น มาร่วมกันฟัง มาร่วมกันปฏิบัติธรรมะ เพื่อที่จะออก เพื่อที่จะสงัดเพื่อที่จะระงบระงับ เพื่อที่จะรู้พ้น ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ดังนี้ไม่ใช่คลุกคลี แต่ที่เรียกว่าคลุกคลีในบุคคล โดยหมู่คณะ โดยสิ่งทั้งหลายนั้น หมายความว่าคลุกคลีในทางสร้างกิเลสและกองทุกข์ให้บังเกิดขึ้น ในทางต่างๆดังนี้ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้า จึงได้ทรงสั่งสอนให้ปฏิบัติเว้นการคลุกคลี ดังกล่าว โดยที่ ได้ทรงแสดงชี้ ให้เห็นว่า บรรดาสิ่งทั้งหลาย ยกตัวอย่างเช่นรูป อันหมายรวมถึงเสียงถึงกลิ่นถึงรสถึงโผฏฐัพพะ ถึงธรรมะคือเรื่องราวทั้งปวง ซึ่งประสบพบผ่าน ทางตาหูจมูก และมนะคือใจ ยกเอารูปขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ซึ่ง มีความ ยินดีติดอยู่ รูป ที่ยินดีติดอยู่เหล่านี้ ซึ่งจะ ไม่เป็นเหตุให้ เกิด ความโศก ความปริเทวะ ความไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจ นั้นหามีไม่ เพราะเหตุว่า รูปทั้งปวงนั้น จะต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น ฉะนั้น เมื่อมีความ ผูกพัน ยินดีติดอยู่ ครั้น สิ่งที่ ผูกพันนั้นแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป จึงต้องมีความทุกข์ต่างๆ จึงไม่พ้นทุกข์ไปได้ ดังนั้น จึงไม่ควรที่จะคลุกคลี ผูกพัน หัดปฏิบัติที่จะ นำจิตใจออกไปได้ สงัดได้ สงบระงับได้ และข้อสำคัญนั้นให้รู้จัก ทำใจ ให้รู้พ้น ให้รู้ปล่อย ให้รู้วางได้ ตามสมควร และเมื่อเป็นดังนี้แล้ว จึงจะได้พบกับ สุญญตาคือความว่าง ดังที่กล่าวมานั้น อันเป็นเหตุให้บังเกิดความสุขที่แท้จริง สุดแต่ที่จะปฏิบัติได้เพียงไร พระบรมศาสดาเอง ก็ได้ทรงเข้าถึง สุญญตาคือความว่างนี้ เพราะไม่ทรงใส่พระทัยถึงนิมิตอะไรอะไร อันหมายความว่า ถึงจะทรงเห็นอะไรทรงได้ยินอะไรเป็นต้น ซึ่งรูปซึ่งเสียงทั้งหลายเป็นต้น แต่ก็ไม่ผูกพัน ยึดถือ ทั้งหมดหรือว่ายึดถือบางส่วน ว่าเป็นอย่างนั้นว่าเป็นอย่างนี้ เมื่อเป็นดังนี้ สิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินนั่น ก็พ้นไปพ้นไป พระองค์จึงอยู่กับสุญญตาคือความว่าง และเมื่อว่างกิเลส ว่างยินดีว่างยินร้าย ว่างความยึดถือก็เป็นอันว่าว่างทุกข์ด้วย เพราะฉะนั้น จะมีใครมาเฝ้าก็ตาม จะเป็นบริษัท ขัตติยบริษัทพราหมณบริษัท แพทย์บริษัทสูตรบริษัท ใครๆก็ตาม ทรงแสดงธรรมะสั่งสอน ธรรมะที่ทรงสั่งสอน จะเป็นข้อไหนบทไหนก็ตาม จึงเป็นนิยานิกธรรม ธรรมะที่นำออกทั้งหมด ออกจากกิเลสออกจากกองทุกข์ทั้งหมด ไม่มีที่จะ สั่งสอน นำเข้ามาสู่กิเลสสู่กองทุกข์ เพราะว่า พระองค์ทรงอยู่ด้วยสุญญตาคือความว่าง เพราะไม่ใส่ใจในนิมิตทั้งหมด ตลอดเวลา เพราะทรงอยู่ด้วยความรู้พ้น ดังที่ตรัสแสดงนั้น เพราะฉะนั้น จึงได้ทรงสั่งสอนต่อไปว่า เมื่อ ต้องการจะ เข้าถึงสุญญตาคือความว่าง ดังนี้ ก็ให้ปฏิบัติ ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ในภายใน ให้นั่งสงบอยู่ในภายใน และ ในการปฏิบัติดังนี้ จะปฏิบัติ ทางสติปัฏฐาน ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ทั้งนั้น เพราะเมื่อ มาตั้งสติกำหนดในสติปัฏฐาน ในกายในเวทนาในจิตในธรรม ทุกข้อทุกบท ย่อมเป็นการปฏิบัติ ที่ ทำจิตให้ตั้งสงบอยู่ในภายในทั้งนั้น ให้นั่งสงบอยู่ในภายในทั้งนั้น ให้มีอารมณ์ อันเอกคืออันเดียวผุดขึ้นทั้งนั้น คือให้ใจเป็นหนึ่งนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อได้ดังนี้แล้ว ก็จะได้สุญญตาคือความว่างขึ้นไปโดยลำดับ และเมื่อได้สมาธิที่ดีขึ้นดีขึ้น ก็จะได้ขึ้นไปจนถึงขั้นฌานโดยลำดับ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป